อือฮึ เฮ็ดจังสั่นคือเฮ็ดจังสั่นล่ะเอาเอาเอา อืมอืมอืมเอาค่ะเอาเอาเอา โอ้ เป็นหยังเนาะคนรอ สวัสดีครับแม่ เอฟ ซี วันนี้หมูดาวเป็นอะไร เห็นร้องโวกเวกโวยวายแล้วเมื่อกี้ อู้ โอ้ อยู่ใกล้สองพี่น้อง ค่ะ โอ้โห ก้อนหินพี่เดือน มันอยู่ใกล้คนแม่นปืนนะครับ โยนแม่นเหลือเกินทั้งคู่เลย ดูมาอีกแล้วมาอีกแล้วว้าย โอ้โหก้อนหินแม่ จะอีหยังเยอะ โอ้โห โอ้โห ผมอยู่ไกลมากนะครับตอนนี้ โอ้ เป็นหยังเนาะคนรอ คนรอไปปอนเป็นหยังเนาะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย ขยับไปใกล้ๆสิ โอ้โหโชว์โชว์โชว์ โอ้โห โอ้โห เฮ็ดต้นไม้เฮ็ดหยังต้นไม้มันผิดอีหยัง <laughs> เดี๋ยวโยนใส่ต้นไม้นะ <laughs> ต้นไม้บอกฉันผิดอะไรฉันหยุดอย่างนี้นานแล้วเธอเพิ่งมา ดาว อืม คนนี้อย่างทะเลาะกับคนอะไรแบบทะเลาะกับต้นไม้ก็ได้ งงเลย ดู <laughs> ต้นไม้น่าจะยิ้มให้นะ ไม่ชอบนี่ ดาวไม่ชอบ ไม่รู้จะจะโอ้โห พี่เดือนโยนมันเกือบโดน ดาวไม่ชอบโอ้ดาว โอ้ นั่งมาเท่เลยโอ้ อืมฮึ เฮ็ดจังสันคือเฮ็ดจังสันล่ะเอาเอาเอา อืมอืมอืมเอาค่ะเอาเอาเอา มันสิขาดเด้ ให้ดีดี นั่นนั่นเดินมาอีกแล้ว มานี่ยื่นมือมานี่ต้นไม้ เออเออนอนลงหมูลง หมูลงเร็วแกบลง โอ้ โอ้เพิ่นอยากโชว์ตัวนี้ โอ้โหนอนแล้วนอนแล้วเออ หนูง่วงขอนอนแป๊บนึงนะต้นไม้เดี๋ยวไปเล่นด้วย อืม ลุกขึ้นมาหน่อยเอาอ้วนอ้วนอ้วน เอา เอาลุกขึ้นมาเอาเอาเอา เอา เอาลุกขึ้นเอา โอ้ก็สิลุกขึ้นเนาะดาวเอ้ย เอาเอาเอา โสพันจะของเมื่อไหร่นั่นแม่ เอาเอา โอ้โห กว่าจะลุกขึ้นใช้เวลาประมาณสามสิบวินาทีแล้วนะครับ ดูก็รู้ <laughs> อ้วนแค่ไหน แต่อ้วนก็หล่อนะน้องดาวอ้วนหล่อ ใช่ไหมดาว ว้ายถอยก่อนแล้วเกิดวานนาแล้ว <laughs> เออเออ เล่นอีกแล้ว อืมท่าอะไรนะ ท่าอะไรดาว ถอยก่อนแล้วกันผมถอยก่อนเลย <laughs> ดูดูดู โอ้ โหห้องอีก เอ้ยเออ คนเจอพี่ต้นไม้มาเล่นกับดาวหน่อย ว้า ว้า ท่ายังนั่น เอ๊ะ โอ้โห ตดกันมา ดูดูดู โอ้โห เออ เออ มาสิฮะอ่ะอ่ะดูนะครับดู อันนี้นอนไปนี่จะลุกกี่วินะอ่ะเริ่ม เอาลุกลุกลุกเอาลุกลุกลุก ดูนะ เอาลุกขึ้นไหมเอาเอาเอา เอาจะลุกขึ้นไหมเอา เอา เอาไม่ลุกเล่นโซ่อยู่ เออ เอาลุกขึ้นไหมเอาเอาลุกลุกลุกเอา ลุกอือเออ ขึ้นแล้ว ใช้เวลาประมาณ สามสิบวิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ อ่ะไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วไม่กวนแล้ว อ่ะ เอฟ ซี ครับโอ้โห ผมกำลังจะปิดคลิปเลย อ่ะ เอฟ ซี ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ โอ้ยกด subscribe ให้ช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ